โอ้อย่างใหญ่
อืม
อ่ะค่อยๆไหล เบ่งออกอืม อืม ปึ๊บปึ๊บ พ่อมาเช็คเมือกปากมันหน่อยพ่อ เช็คเช็ดเมือกปากมันหน่อย
ราคาย่างขากับอะไรเอาให้
เฮ้ยอย่าดึงทีละขาแมว เสร็จเรียบร้อย ใหญ่มาก เรียบร้อย
เรียบป่ะ บ่ให้
ให้แม่เลียว ตัวผู้หรือตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย
โอ้ยตัวเมียเว้ยมัน
ตัวเมีย อย่างใหญ่เลยสวยมาก
น้องออมทรัพย์ออกมาแล้วออกมาดูโลกแล้ว
โอ้ชื่อออมทรัพย์
เทศแล้วบ่
นี่ตั้งเทศนี่
โอ้ยใหญ่มาก พ่อโรเจอร์ ลูกของเจ้าโรเจอร์
โนเบิร์ต
โอโรเบิร์ต อ่ะลุกขึ้น หุ่นกำลังกระดักกระแดก อืมเงือกหัวแล้ว
แล้ว แม่เมียไป
อย่างอื่นไม่เป็นไรหรอกเอาแต่หูดังมันออกปากมันออก
มองเวียน
เว้ยโง่หัวเสย
โอ้ยดำดีเด้อนี่แดงเด้อนี่เนาะ
แดงแดงดีมากเลย
แดงสวยเลย
ได้ตัว
ไม่ไม่มีติดไม่มีไอ้นี่เลย
เออออกแล้ว จ้ะจ้ะ
อย่างสวยเลย ธรรมชาติของแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็สิห่วงลูกเพิ่นติเนาะดีเด้เนาะตัวอื่นมันซนเด้เนาะ
ตามที่แคบแต่ว่ามันไม่อย่างนั้น
อืมก็จั่งซี้ล่ะโอ้แข็งแรงเด้อนี่เด้อเงยหัวกะเลาะกะเลาะบัดนี้สิงอขาเด้บัดนี้พูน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 ตอนของเราพับครึ่งเลยเนาะ <laughs> อีบุญรักษามาเนาะมันบ่มีกระดูกเนาะพูนมันเริ่มงอขาแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะลุกปลอกปอกแป๊กแล้วน้องออมสินว่าซั่นเอ้าคนกับคนกับงัวเลียซอยกัน <laughs> เงยหัวเสย
คอนเชือกบ่เชือกตึงคนบ่
อืมปล่อยมันเลยเอามาทางนี้ก็ได้จบแล้ว
ย้อย
ตัวเมีย
ตอนนี้จะท้าเต้าน้องสุเอ้ยดอกทูมพองแม่มตราบ้านอีกนี่
ใหญ่มากเลยแต่ขามันจ่อยเนาะพูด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 สบตาปิ๊งปิ๊งเลย
จด เอฟ หนึ่ง ได้นั่น
อาโฟมปรับค่ะบ้องกับบ้านตัวเมียนะจุกลูกเอาขมาเด้อขมาโอเลอร์มือแสนทำ
อ๋อประตูบอกให้เซตหนึ่งนั้นถ้าได้ตัวเมีย
ก็ใช่ไง
ถ้าได้ตัวเมียไว้ขายให้ผมเด้อค่ะ
ก็ ก็ใช่ไงก็แกรับประกันถ้าลูกมันนะแกก็บอกแล้วเขาเอานอแนวมันนะ
ของเราขนาดบีบถ้าตัวเมียเขาให้แล้วสองหมื่นแต่เขาอาลิกอนุนาชาบุญนี่นะโอ้ยแล้วสองหมื่นเขาหาบีบ
อ่าลูกอ่าพัฒนาการของเธออ่าเริ่มแล้วเริ่มโง่ข้อแล้วสิลุกแล้วเอาขาดิพ่อขาขาหลังยังตึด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 อยู่
มันเมาเลย
ไม่ใหม่ๆอย่างเงี้ย
มาไอ้นี่เรา
มันจะแดงมากเลยสวยไม่มีที่ติเลย
มาเยอะนะขอ นะ
มันจะแดง
มือเราก็เต้นเรา
แม่มันแดงอย่างนี้ไม่มีด่างเลยอ่ะ
มีด่างบางท้องมัน
ก็เป็นเรื่องปกติ
เพราะติงเรมันลาย มันจะลายอย่างนี้แล้ว
สตริงเวย์มัน จุด เขาให้เป็นเผ่าพันธุ์ของเขา โอ้ สวยว่ะ งาม
หูงามแห้งตัวนี้เนาะ
อืม
ขอเดี๋ยวโพสต์มาให้เขาดูหน่อย วันนี้วันดีวันที่เก้า
พูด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 เพิ่นสิลุกแล้ว สิลุกแล้ว ถ่ายเบิ่งมันจักนาทีมันลุกนะ
แม่กำ แม่ออมทรัพย์ให้กำเนิดน้องออมสินมาแล้วเป็นตัวเมีย
โอ้ย ขาข้างหน้าเริ่มมีแรงแล้ว
ในหูใหญ่จัง
บาหมันเนาะ อ่า เริ่มแล้ว ขากระแดกกระแดกแล้ว อ่า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มยันละ โอ้ ท้องเพิ่นสิขาวๆ แต่ว่าสีเพิ่นสิแดงแรงเดะนี่ พูน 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 สิลุกแล้ว เอามันลุกเบิ่งแล้วพ่อแปดนาที สิแปดนาทีแล้วมันบ่ลุกอยู่นี่
จับเชือก
นี่ นี่
มาเรียนคอมนะ
นี่ล่ะมันสิลูกสีแดง
มานะตีไปคอมนะเมื่อไปชอบ
จิมิ จิมิ เพิ่นก็สิมีจิมิ ปุ้ย โคนหางนี่เบิ่งจิมิคักๆบัดนี้ พู้น โคนหางอย่างใหญ่เลย อ่ะลูกย่างลูก
เอากินนมเร็ว
เริ่มแล้ว